อยากดูไม่เคยเห็น
วะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ยัญจะโข
ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ
ภะวะตุ สัพ
พะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สอง
อาจารย์ครับ ผ้าดีป่ะ
ก็เขาบอกให้อาจารย์ไว้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ได้ผมเหนื่อยแล้วเขาบอก ชุดนี้ถ้าจะเอาก็เอาไปได้เลยนะครับ รองเท้าเนี่ย จำเองถือศีลถืออะไรเอาทำเก็บเหรียญนะครับเก็บเหรียญเก็บอะไรได้เลยครับ
ทุกอย่างนับสิ
ครับผม
นับสิ
เก็บเหรียญใช่ไหมเนี่ย
นับสิ หาดูดิหาดูดีๆที่ตา
เออเนี่ย
บ้านโยมไปส่งพระนะ
เออ
มีคนไปส่งพระ
ครับผม
เออ เออเนี่ย
มันกระดูกก็มันทานเนี่ย
อย่าทาน คุยเขี่ยเลยครับเขี่ยเลยเขี่ยหาเลยครับ
หาอะไรหากระดูก
กินได้หมดเลยน่ะ
ขาวๆเนี่ยกระดูกเนี่ยขาวกระดูกกระดูก
นี่แหละ
ก็ดำๆไม่ใช่กระดูก
หยิบไม่ถึง
นับตีได้กี่เหรียญโนนับตีได้กี่เหรียญ
ดูอย่างนี้เนี่ย
อันนี้ได้สี่นับที่เท่าไหร่
ใส่มาเลยครับ
7 14 15 16 17 18 19แล้ว
อันนี้5
19 5เป็น24
8
24
2ครบ
32
ใช่ขาวๆกระดูก
แล้วจ้ะ ก็แล้วแต่เขาแต่เนี้ยอันเนี้ยพี่
ปกติถ้า
พี่เล่าให้เขาฟัง ปกติอ่ะปกติถ้าเราติดต่อทางออนไลน์อ่ะแพง
กับปูเขาจะไปตรง
ตรงแหลมสิงห์ตรงท่าเรือ
ศาลเจ้าพ่อ
ใช่
เดินสะพาน
ใช่ตรงนั้นแหละ
แต่บางคนเขาก็ไปเรือมันจะมีเรือเล็กกับเรือใหญ่เรือเล็กมัน 1,500 มั้งเรือใหญ่ 3,000
ใช่1,500 1,500นี่ก็ลงได้เป็น20คนแล้วนะที่
ได้10คนอยู่เรือ
ที่ตาไปติดต่อให้นะแต่ถ้าเกิดว่าที่ติดต่อออนไลน์
เขาจะไปกันเยอะ
ถ้าไปกัน20กว่าคนน่ะ 3,000 กว่า
ถามว่าอาจจะถ้าไปมัน 3,000
ตาเขาเคดีตาพันอ่ะก็ไปพอแล้วหนู พอไปถึง
เพื่อเอาเต็มที่มัดได้เลย
อาบน้ำก็กระดูกกันนะครับเอามือวัดน้ำนี่พรมกระดูกเลยครับ
พ่อกับแม่
มา
ถ้าอยากจะไปก็บอกแต่เดี๋ยวผมดูให้ว่าเบอร์อยู่ผม ปกติผมเป็นคนโทรไง
ใช่ต้องให้ทางนี้เขาติดต่อได้ถูก
ถูกไม่ถูกเขาไม่กลัวหรอกถ้าพอเขาไม่กลัวอยู่แล้ว
เข้ามาเลยครับไป
เฟิร์นไปทุกคนเลยไปทุกคนเลยทุกคนเลย
ทุกคนนะครับ
แต่เรือเล็กมันจะเมาขึ้นหน่อย เรือเล็กมันจะเมาขึ้น
เออใช่
เรือใหญ่มันจะไม่ค่อยเมา
โอ้ถ้าเข้าไปแล้วเขาคงไม่เอาหรอกเลย
เรือใหญ่ก็นั่งหลายคนสบาย
คุณวีไปอาบน้ำให้คุณมั้งเนี่ย ไหว้ครูด้วยพี่
ครับ
อ่ะอาก็เอา
อาบป้าตัวนี้ พี่กลับไปไหม
หมดหรือยังครับ
เอาพอแล้วครับ ถามอีกสิ ถามอีกสิ พี่เกียรติได้ถ้วยมาคืนวัดป่ะ
อือ
ติดถุงข้าวสารแปลงถ้วย
โอ้ยคนบ้านเขาตั้งมาเลย คน หนูก็นอนกลน แก้ไง
นอนอยู่ฝั่งนี้
แล้ว
ไปนอนแล้วไม่ได้ฝันที่บ้าน
มาเก็บมา คุณนี่มาเก็บมาเก็บมาเลย
ไม่เฟิร์น ตื่นมาเกลี้ยงเลยนอนโกน
เก็บมะพร้าว เดินเดิน สาธุให้หายเด้อนุ้ยเอาไปด้วยไม่อยากนอน
อะไรเกี้ยง
ฮะ
อะไรเกี้ยง
โกนไปเกลี้ยงเลย
ให้เขาด้วยไป
โอ้โหเอาลูกใหญ่เลยใหญ่เลย
เนี่ย
นี่คนอีกเลยตัวบ้านด้วยนี้เลย
แก้นอนกลน
เนี่ยนั่นคือ
อันนี้แกนอนก้นได้อะ
นอนกัดฟัน นอนกัดฟัน
แก้ได้อะ
ได้
เอาไปทำอะไร
เนี่ยแปรงฟันนี่กี่เท่าเนี่ย
เอาไปกินเหรอ
ช่วยกันนับช่วยกันนับหน่อยนะครับ
นี่
แพ้อย่างนี้เลยจะถุงแพ้ได้ปะ
อ่าบวยนับหน่อย
ครับ
สามสองว่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เดี๋ยวทางเจ้าภาพก็เอาไปใส่ถุงอีกที
เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
ไอเนี่ยซื้อดอกดาวเรือง
สาม
ซื้อดอกดาวเรือง
สี่
เขาต่อ
สิบห้า 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32นะครับ ครบนะครับ
ครบค่ะ
ไม่เคยกระดูกเลยนะข้างซ้าย